สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านนุ่นพระเครื่องนะคะ มีพระบ้านสวยๆมาแบ่งปันกันนะพี่ๆนะ สนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 099-214-2582 ทางร้านเรานะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆนะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ยังไงนะคะ ร้านของเราฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะพี่ๆนะ และไม่ให้พลาด EP ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยเนาะพี่ๆเนาะ รายการแรกนะคะ รายการแรกนะ นี่ เอาน้องลืมบอกไปนะคะ500 บาททุกรายการนะพี่ๆนะ500 บาททุกรายการเลยนะคะ นี่ รายการแรกนะคะ รายการแรกจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่500 บาทนะคะพี่ๆนะ500 บาทนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2จะเป็น เหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่ๆนะ รุ่นแรกนะคะ ฉลองครบรอบ 80 ปีนะ พ.ศ. 2510 นะคะ พ.ศ. 2510 นะพี่ๆนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เนื้อทองแดงนะคะ นี่ สวยๆกันเดิมๆกันเลยนะพี่ๆนะ รายการที่3นะคะ รายการที่3จะเป็น พระผงนะคะ สมเด็จจิตรลดานะคะ พระผงสมเด็จจิตรลดานะคะ เนื้อสวยๆเดิมๆนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยนะพี่ๆนะ นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปจะเป็น เหรียญนะคะ หลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะ วัดโคสิตารามนะคะ จะเป็นรุ่นแรกนะคะ พ.ศ. 2504 นะคะ เป็นเนื้อทองฝาบาทลมทองนะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะจะเป็นมงกุฎพระเจ้านะคะ นี่ยันมงกุฎพระเจ้านะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ500 บาทนะคะ500 บาทนะพี่ๆนะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่5นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่ๆนะ พ.ศ. 2536 นะคะ เป็นเนื้อทองแดงประหลอดนะพี่ๆนะ เนื้อทองแดงประหลอดนะคะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ด้านหลังจะเป็น ยัน ดวงหลวงพ่อคูณนะคะ นี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ500 บาทนะพี่ๆนะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่6นะคะ จะเป็นนางพญานะคะ นางพญาเข่าโค้งนะพี่ๆนะ กุนางพญานะคะ พิษณุโลกนะพี่ๆนะ เป็นเนื้อดินนะคะ เนื้อดินนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนี่นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ รายการต่อไปนะพี่ๆนะรายการที่7นะคะรายการที่7จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะจะเป็นเกศทะลุซุ้มเลยนะคะ จะเป็นเกศทะลุซุ้มนะคะนี่ เนื้อสวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยนะคะ500 บาททุกรายการนะพี่ๆนะ500 บาททุกรายการนะคะรายการต่อไปนะคะรายการที่8นะพี่ๆนะ รายการที่8จะเป็น เหรียญนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะคะปี2482นะพี่ๆนะ จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะ นี่นะคะสวยๆเดิมๆกันเลย นะคะ นี่นะคะรายการต่อไปพี่ๆจ๋ารายการต่อไปรายการที่9นะคะรายการที่9นะคะจะเป็น เหรียญนะคะหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ วัดหนองโพนะ โอ้ขอโทษนะพี่ๆน้องพูดผิดนะคะน้องพูดผิดเนาะรายการที่9จะเป็นหลวงปู่ฝางเป็นหลวงปู่ฝางรุ่นแรกนะพี่ๆนะ เหรียญหลวงปู่ฝางรุ่นแรกจะเป็นบล็อกสระเอนะพี่ๆนะสระเอคอติ่งนะคะพ.ศ. 2512นะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดงรมดำนะพี่ๆนะนี่นะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะจ๊ะ500 บาทนะคะพี่ๆขา500 บาทเนาะรายการต่อไปนะคะรายการที่10นะคะรายการที่10นะพี่ๆจ๋าจะเป็นรูปหล่อนะคะหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะรุ่น80พรรษานะพี่ๆจ๋าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะเนื้อทองเหลืองนะคะ นี่ สวยๆเดิมๆกันเลย นะคะ500 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะรายการที่11นะคะรายการที่11นะคะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญนั่งพานนะคะเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะพี่ๆจ๋าปี2518นะคะ2518เนื้อทองแดงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะด้านหลังเป็นยัน8ทิศนะพี่ๆจ๋าบล็อกจิกนะคะยัน8ทิศบล็อกจิกนะนี่ สวยๆเดิมๆนะคะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นนะคะรายการที่12นะพี่ๆจ๋า จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะเป็นพิมพ์เจดีนะพี่ๆจ๋า พิมพ์เจดีนะคะสวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่ นะคะ รายการต่อไปรายการที่13นะคะรายการที่13จะเป็นเหรียญนะคะเหรียญแตงโมนะจ๊ะเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่พ.ศ. 2517นะพี่ๆนะเป็นเนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดงนะคะสวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ500 บาทนะพี่ๆจ๋า500 บาทนะคะรายการต่อไปรายการที่14นะคะรายการที่14รายการที่14นะพี่ๆนะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ฟั่นนะคะเหรียญหลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะพี่ๆจ๋าวัดบ้านนาหัวช้างนะคะ รุ่น2นะพี่ๆจ๋าพ.ศ. 2507นะคะเป็นศิษย์ทอสร้างถวายนะคะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่ๆนะนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ500 บาทนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะพี่ๆนะเราโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะรายการที่15นะคะรายการที่15จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะกุวัดพิกุลกำแพงเพชรนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะนี่ นะคะนี่จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ500 บาทนะคะรายการต่อไปรายการที่16จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะรุ่น1นะคะสร้างวัดนะพี่ๆจ๋านะคะวัดพระพุทธบาทนะคะนะ วัดพระพุทธบาทสวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่ รายการต่อไปนะคะรายการที่17นะพี่ๆจ๋า รายการที่17จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะนี่ เนื้อสวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่18รายการที่18นะคะนี่ นะคะจะเป็นจอบใหญ่ไข่ปลานะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆนะ จอบใหญ่ไข่ปลานะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ สวยๆเดิมๆ500 บาทนะคะนี่ รายการต่อไปนะคะรายการที่19นะพี่ๆนะรายการที่19จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะวัดปากน้ำนะคะ ที่ระลึกในการสร้าง ในการถวายภัตตาหารนะพี่ๆจ๋าจะเป็นรุ่นแรกนะรุ่นแรกจะเป็นพ.ศ. 2501นะคะ เป็นบล็อกนิยมนะเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะพี่ๆจ๋านี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ รายการต่อไปนะพี่ๆนะรายการที่20นะคะ รายการที่20จะเป็นพระซุ้มกอกุทุ่งเศรษฐีนะพี่ๆจ๋าเนื้อดินนะคะ นี่นะคะ เนื้อดินนะคะกุทุ่งเศรษฐีนะคะเป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนะ500 บาทนะคะ500 บาทนะจ๊ะ รายการที่21จะเป็นพระปิดตานะพี่ๆจ๋ารุ่น3นะหลวงพ่อยุ้ยนะคะวัดบางกะปิปี2515นะคะนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะนี่ เห็นไหมสวยๆเดิมๆนะคะรายการต่อไปพี่ๆจ๋ารายการที่22นะคะรายการที่22จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร รุ่นแรกนะคะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะปีนะคะ2460นะคะ พิมพ์สระอุชัดนะพี่ๆนะ สระอุชัดนะคะนี่500 บาททุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่23รายการที่23จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินเนื้อสำริดนะคะวัดบางคลานนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะนี่500 บาทนะคะ ดูให้ชอบนะคะดูให้ใช่นะพี่ๆนะชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะที่เบอร์099นะพี่ๆจ๋า2142582นะคะรายการต่อไปนะคะรายการที่24ค่ะ24จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เผือกนะคะหลังพระพุทธนะพี่ๆจ๋าจะเป็นหลังพระพุทธนะคะวัดกิ่งแก้วนะปี2496นะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขานี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะจ๊ะรายการที่25นะคะ รายการที่25จะเป็นเหรียญ3นะคะเหรียญ3อาจารย์นะคะวัดป่านะคะสุทธาวาสพ.ศ. 2520นะจ๊ะพี่ๆขาเป็นเนื้อทองแดงนะคะเนื้อทองแดงนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่ จะเป็นมีนะคะ นี่เหรียญ3อาจารย์จะเป็นหลวงปู่แหวนหลวงปู่มั่นนะคะอาจารย์ฟั่นนะพี่ๆนะ500 บาทนะคะรายการที่26ค่ะรายการที่26นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะปีพ.ศ. 2469นะคะนี่ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะ เนื้อทองแดงนะคะรุ่นขอเบ็ดนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเดิมๆนะคะนี่500 บาทนะคะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่27จ้ารายการที่27จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆจ๋าวัดบางคลานนะคะ จะเป็นเนื้อเงินยวงนะคะ เนื้อเงินยวงสวยๆเดิมๆกันเลยดูด้านก้นนะพี่ๆจ๋านี่ สวยๆเดิมๆนะคะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่28จ้า28จะเป็นเหรียญหลวงพ่อไข่วัดเชิงเรนนะพี่ๆนะ เป็นรุ่นแรกนะคะ ปี2473นะคะ2473เป็นเนื้อทองแดงกระไหลนะคะ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะ นี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ ดูขอบนะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆกันเลย500 บาทนะคะ500 บาทนะคะพี่ๆขารายการที่29นะคะ จะเป็นสมเด็จบวรนะคะ สมเด็จบวรวิจิตรนะพี่ๆขา นี่ สวยๆเดิมๆเนื้อสวยๆนะคะ เดิมๆเก่าๆกันเลยนะคะ พี่ๆขานี่นะคะ นี่ รายการต่อไปรายการที่30ค่ะ รายการที่30จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะพี่ๆนะ ปี2503นะคะ จะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะ พี่ๆนะ สวยๆเดิมๆนะคะ นี่500 บาทนะคะ500 บาทนะคะ พี่ๆขารายการต่อไปนะคะ รายการที่31จะนี่จะเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ วัดบางพระเนื้อผงนะพี่ๆนะ ปี2537นะคะ จะเป็นหลังยันนะคะ นี่ หลังยันนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ500 บาทนะคะ500 บาทจ้า รายการต่อไปรายการที่32นะคะ32จะเป็นหลวงพ่อทองนะคะหลวงพ่อทองวัด นะคะ นี่อะไรนะ นี่นะคะ หลวงพ่อทองนะคะ วัดเกตราสุขาลมนะคะ หลังศรีวลีนะพ.ศ. 2513นะคะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ500 บาทนะคะ พี่ๆจ๋า500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่33นะคะ รายการที่33นะคะนี่ นะคะ จะเป็นพระนะคะ วิสุทธาจารย์นะคะ วัดพระนารายณ์มหาราชนะคะ นี่จะเป็นฉลองสมณศักดิ์ปี2522นะคะ2522นะพี่ๆนะ นี่ รายการต่อไปนะคะ รายการที่34นะคะ รายการที่34จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่แหวนนะพี่ๆนะ นี่ วัดดอยแม่ปังนะคะ นี่รุ่นเราสู้นะคะ จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆนะ เนื้อทองแดงนะคะ นี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะจ๊ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่35นะคะ จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ พี่ๆค่ะ จอบเล็กวัดบางคลานนะ นี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ500 บาททุกรายการนะคะ พี่ๆค่ะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปรายการที่36นะคะ จะเป็น เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดเสียนโตนะคะ หลังหลวงปู่ทิมนะคะ จะเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ๆนะ นี่พ.ศ. 2500นะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่ รายการต่อไปรายการที่37นะคะ รายการที่37จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อเดิมนะพี่ๆหาเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ วัดหนองโพนะ ปี2482นะพี่ๆนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ นี่ เป็นหูเชื่อมนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ500 บาทนะคะ พี่ๆจ๋า500 บาทเนาะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่38นะคะ38นะจะเป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะคะ นี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานสวยๆเดิมๆกันเลย นะคะ รายการต่อไปนะจ๊ะรายการที่39นะพี่ๆนะ39นะคะ จะเป็น เสมาเล็กนะคะ พระพุทธชินราชนะพี่ๆจ๋าหลังโสธรนะคะ นี่นะคะ จะเป็นรุ่นนะคะ รุ่นบำเพ็ญบารมีมั่งมีนะคะ นี่รุ่นบำเพ็ญบารมีมั่งมีสีสุขนะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ500 บาททุกรายการนะคะ พี่ๆขา500 บาททุกรายการเนาะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่40นะคะ รายการที่40นะคะ จะเป็นเหรียญนะคะเสมานะพี่ๆจ๋าเหรียญเสมาหลวงพ่อจงนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อจงนะคะ นี่ วัดหน้าต่างนอกนะพี่ๆนะ นี่ จะเป็นเนื้อนิกเกิลนะคะ นี่เนื้อนิกเกิลนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ รายการต่อไปพี่ๆจ๋ารายการที่41นะคะ รายการที่41จะเป็นสมเด็จนะคะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ หลังภาษาจีนนะคะ นี่ สวยๆเดิมๆนะคะ เนื้อสวยๆเนื้อเก่าๆกันเลยนะพี่ๆนะ ดูมวลสารนะคะ ดูมวลสารแน่นๆกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ รายการต่อไปรายการที่42ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่42นะคะ จะเป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อเจียมนะคะ นี่เหรียญเสมาหลวงพ่อเจียมนะคะ นี่นะคะ รุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวนะคะ นี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ500 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ500 บาทเนาะรายการต่อไปรายการที่43นะคะ43นะคะ จะเป็นพระ25ทศวรรษนะคะ พระ25ทศวรรษจะเป็นเนื้อโลหะนะพี่ๆจ๋า นะคะ วัดสุทัศน์นะคะบล็อกมีเข็มนะคะบล็อกมีเข็มนะพี่ๆจ๋าสวยๆเดิมๆนะคะ นี่ นะคะ500 บาทนะคะ พี่ๆขา500 บาทนะคะ ปี2500นะคะ ปี2500นะคะ รายการต่อไปนะจ๊ะรายการที่44นะคะ44จะเป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ปี15นะพี่ๆจ๋าวัดบางคลานนะคะ พิมพ์คอแอลนะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆกันเลยโอ้โหองค์นี้สวยมาก นะคะสองพ่อเงินวัดบางคลานปี15นะคะ นี่500 บาทนะคะ500 บาทเนาะ รายการต่อไปรายการที่45นะคะ45นะคะ จะเป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อเอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะพี่ๆจ๋าจะเป็นเนื้อเงินเนาะ เนื้อเงินนะคะนะ จะเป็นบล็อกเอี่ยมนะคะบล็อกเอี่ยมนะพี่ๆจ๋านี่สวยๆเดิมๆนะคะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะพี่ๆขารายการที่46รายการที่46จะเป็น หลวงพ่อโตนะคะ วัดบ้านเซียนนะคะชัยนาทนะพี่ๆจ๋าปี2536นะคะ นี่ หลวงพ่อโตวัดบ้านเซียนนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ๆจ๋า รายการต่อไปรายการที่47นะคะ รายการที่47จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่แหวนนะคะ รุ่นชนะศึกนะคะพี่ๆขารุ่นชนะศึกนะคะ จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ จะเป็นวัดดอยแม่ปังนะคะ วัดดอยแม่ปังนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ นะคะ รายการต่อไปจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญนะคะหลวงปู่หมุนนะคะ นี่เหรียญหลวงปู่หมุน109 ปีนะคะ วัดบ้านจานนะพี่ๆจ๋าจะเป็นด้านหลังนารายณ์ทรงครุฑนะคะนารายณ์ทรงครุฑนะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะนี่500 บาททุกรายการนะพี่ๆจ๋า500 บาททุกรายการเนาะ ท่านใดนะคะ สนใจนะคะพี่ๆขาโทรมาได้เลยนะที่เบอร์ 099 นะคะ 2142582 นะพี่ๆนะ ทางร้านของเรานะคะจะส่งฟรีทุกรายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ ยังไงน้องเน้นโทรก่อนนะคะ ช่วงนี้น้องเน้นโทรก่อน เพราะว่าID ไลน์มันมีปัญหานะคะ ดูให้ชอบนะคะ ดูให้ใช่นะคะ สนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ500 บาททุกรายการนะพี่ๆนะ ยังไงวันนี้น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ